สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ปีกับ2 ปีกับ3 ปีครับ
ตื่นแต่เช้าคือเก่าครับมื้อนี้ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ กำลังเขียว
เอาในยูทูบอะไร
เป็นดินทรายครับอยู่นี่ น้ำบ่ค่อยอยู่ คันแท้ขาด <laughs>
เข้าปีนี้ปีที่4ครับ
พามาเบิ่งงัวครับ อ้ายเพิ่นมาแต่เชียงรายครับ มาได้แฟนอยู่ บ้าน โนนใหญ่ครับ
ก็เลยออกมา
อำเภอเดช
ดูแลเด็กๆนะ
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เพิ่นก่อนครับ
ใช้เนี่ยมันลงทุนกับวัวนี่แหละ
ขอสัมภาษณ์นี้นะครับ
ครับผม
มีงัวจักตัวครับตอนนี้
วันนี้7 ตัวครับ
7 ตัว เลี้ยงมาจักปีแล้วครับพี่
เลี้ยงมา มันก็ไม่ใช่ว่าเลี้ยงมาหมดพร้อมกันนะครับ
อันตัวใดตัวแรกครับ
ไอ้ตัวนี้ น่าจะ4 ปี
แม่แรกเลยครับ
ครับเนี่ยแม่แรก4 ปีครับ
ซื้อมาครับเท่าใดตอนนั้นครับ
36
36,000
ครับ
ช่วงราคางัวยังแพงอยู่
ถือว่าแพงอยู่นะครับตอนนั้นนะ
แต่ถ้าตอนนี้ก็บ่แพงเนาะ
เพราะว่าตอนนี้ 20,000 ให้มันได้เลยครับ แต่ตัวนี้ <coughs> ตัวนี้น่าจะ3 ปีแล้วครับ
3 ปีได้ลูกจักตัวครับอย่างนี้
3 ปีได้ไปแล้ว มัน
ขาย
มากับแม่มัน1 ตัวนะครับแล้วมาอยู่ได้กับผม1 ตัว นั่นน่ะ
อ๋อ
มันมากับแม่มันไอ้ตัวเนี้ย
ใช่ลูกมันครับ
เนี่ย
บักเทิกนี่บ่ครับลูกมัน
นี่ด้วยตัวนี้ด้วยนี่ตัวแม่2 ตัวนี้เลย
โอ้ตัวนี้ก็เป็นลูกตัวนั้น
นี่ครับ ครับ
โอ้งามอยู่ตัวละ
ตัวนี้ครับตัวโน้นนะครับ2 ตัว
ให้ลูกงามอยู่เนาะ
ครับ
ใหญ่สูงเลย
ให้ดูงามอยู่
ใช่ครับลูกมันอีกตัวหนึ่งครับ
หน้าครับตัวผู้นั่น
โอ้เข้าเข่งบ่
บ่
ตัวนี้สีเข้มเว้ย
ใช่ครับตัวนั้นเข้ม
ถือว่ามีกำไรแล้วนะครับเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ขายเนาะครับเนาะ
<laughs> ยังครับยัง <coughs> ตัวนี้เอาไว้ก่อนลูกพี่
โอ้สะสมไปก่อน
ครับเพราะว่า <coughs> ราคามัน
มื้อใด อันอยากใช้เงินจังว่า
ครับเพราะว่าตัวนี้ราคามันก็ น่าเป็นห่วง
<laughs>
ก็เลยว่าเอาไว้ก่อนสักน้อยครับ
แต่ว่าแม่นี่งามดี
ตัวนี้มันงามอยู่
แต่ก่อนเฮ็ดอาชีพหยังครับก่อนมาเลี้ยงงัว
ก่อนหน้านี้ทำโรงงานครับ
โรงงานอยู่
อยู่แถวปทุมธานีครับ แถวรังสิตปทุมธานี
โอ้ งานโรงงานบ่ครับ
ครับโรงงานครับ
เป็นโรงงานเกี่ยวกับเหล็กหรือเกี่ยวกับหยังครับ
เกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับ
โอ้
โรงงานอิเล็กทรอนิกส์
เลยตัดสินใจมาอยู่บ้านก็เลยหาแนวเฮ็ดบ่ครับ
ตัดสินใจมาอยู่บ้านเพราะว่าต้องมาดูแลเด็กๆนะครับ
อ๋อ
ต้องมาอยู่กับลูกๆมันยังเล็กอยู่
ครับผม
ก็เลยต้องมาครับ
แต่ว่า
ก็เลยว่าเอ้ยทำมาแล้วก็ได้ที่พอดูแล้วมันอยู่ได้
งามดีเนาะ
ก็เลยว่าเอามาลงทุนกับวัวนี่แหละ
คิดยังไงคือซื้องัวใหญ่เลยครับ หมายว่าบางคนเขาก็ซื้องัวน้อยๆโอ้เอาใหญ่เลย
ชอบ ชอบ โดยส่วนตัวเลยชอบเลยครับ
ถ้าลูกออกมาก็
ถ้ารวมมามันก็คุ้มอยู่ครับถ้ามันได้นะ
มันก็คุ้มเนาะถ้ามันมีลูกแต่ว่ามันก็สมยาก
สมยากหน่อยครับต้อง อดทนนิดนึง
สมยากก็มีหลายสาเหตุที่ผมว่านะครับ
ครับ
ลูก จนที่สมเป็นน่ะกินนม นี่ครับลู
ต้อง มันต้องอดทนอย่างเดียวเลยครับตัวใหญ่
กได้ 2 ปีแล้วตอนนี้เนาะ เกือบ2แล้วเนาะ
2 ปีไหมมันเพิ่งได้ปีกับ
มันถึง
ไม่ถึง2 ปีครับมันได้ปีกับประมาณ8 เดือนครับ
เพิ่งออกนมได้40 มื้อครับตัวนี้
ใช่อ่อนนมตอนนู้นแหละตอน12 เดือนนั่นน่ะ ปีนึงอ่ะ
โอ้ย มันสมยากนะรุ่นใหญ่ครับ
เพราะว่ามันออกลูกตอนประมาณปีนึง
ลูก ถ้าลูกกินนมนี่สมยากยากครับ
ปีนึงกับเดือนนึงเพราะว่าตอนที่มันออกนมนี่ประมาณ11 เดือนน่ะ
อี
ตอนที่หมอมาทำให้
จำปายลูกตัวอะไรครับ
จำปาตัวนี้ครับ
สมโตมาบ่ครับ
อันนี้มันมากับตัวมันครับ
คือได้สิ โอ้มันติด
ผมไม่รู้ว่าเขา
ทับโตเนาะ
<coughs> ทับตัวหรือว่าสมหลอดมาครับ
บ่ทับโตกะ น้ำบานนั่นนะครับแบบว่าน้ำ
ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละครับเพราะว่า
งัวลูกคอกสมกันเอง
<coughs> มันเล็กอ่ะ
แต่ว่านี่ ให้ลูกดีแล้วครับเบิ่งทรง
ตัวนี้มันให้ลูกดีอยู่ครับเพราะว่า
แต่ว่าตัวนี้บานๆเลย
<coughs> ผมมันออกแล้วแต่ลูกงามอยู่มัน <coughs> ตายเพราะว่ามันดื่มนมแม่มันไม่ได้ผมช้าไปหน่อย หัวนมมันใหญ่
เลี้ยงงัวลูกออกมาก็มีแต่เก็บเนาะตอนนี้เนาะ
ครับ
เพราะว่าราคาบ่ได้ เก็บ
เก็บไว้ก่อนฮะ
ขอให้ได้ลูก
เก็บเอาไว้
เกี่ยวหญ้าจักเวลาครับ
อะไรฮะ
เกี่ยวหญ้าจักเวลาตัดหญ้า
ตัดหญ้าเวลาไหนตัดหญ้า คือปกติได้ตัด2 เวลาครับ อย่างถ้าฝนไม่ตกอย่างเงี้ย ประมาณ 6:30 ผมไปตัดแล้ว
6:30
ครับเลยมาให้เวลาประมาณ8 โมง แล้วว่า8 โมงถึง9 โมงครับช่วงระยะเวลานี้ตลอด
โอ้8 โมง
ไม่อยากให้มันคลาดเคลื่อนไปกว่านี้
9 โมง ตอนเย็นเหรอครับ
ตอนเย็นก็ประมาณบ่าย 3ครับ แต่ก็ดูแดดด้วยนะฮะ
แต่ว่าอ้วนคู่โตนะครับ
ถ้าแดดแรงก็ประมาณสัก4 โมง เพราะไม่อยากให้มันเลื่อนเวลาเยอะเวลาที่มากินนะครับ อยากให้อยู่ระหว่างประมาณ4 โมง4 โมงถึง5 โมงครับไม่อยากให้เลย
สิ่งที่ได้จากเลี้ยงงัวคือหยังครับ
อะไรนะฮะ
สิ่งที่ได้ จากการเลี้ยงงัว
สิ่งที่ได้เหรอ
ตั้งแต่เลี้ยงงัวมา ได้หยังแหน่ เอาอย่างแรกเลยเอาขี่มัน
ใช่อย่างแรกเห็นแล้วว่าได้ปุ๋ย
เอา <laughs> เอาได้ใส่หน้าครับเอา
แน่ครับอย่างแรกโอเคมันก็ลดค่าปุ๋ยได้เยอะอยู่
แบบ เอาอย่างแรกครับ
อย่างที่สอง
ความสุขหรือความทุกข์
มันก็แล้วแต่มันอยู่ที่คนชอบ
ไม่ให้เกิดปะปน
มันอยู่ที่คนชอบนะครับ
อ้าวมันก็มีความสุขเนาะ
ถ้าคนชอบมันก็โอเคอยู่เวลาเอาหญ้าให้มันมากินดูมากินก็โอเคอยู่นะ มันก็วัวงามมันก็โอเคอยู่
มันก็ถ้ามันถ่องมันแหงมวนแน่เนาะ
โอ้ยยิ่งท้องยิ่งแล้วใหญ่เลยยิ่งตอนที่ลูกมันออกทุกครั้ง
เกี่ยวมือบ่ครับ
ไม่ได้เกี่ยวเครื่อง
สลับฮะ เกี่ยวมือบ้างตัดเครื่องบ้าง
อย่างกอมันแตกบ่ครับ
มันจะตื่นเต้นทุกครั้งที่เวลามันออกลูกนะนี่ตื่นเต้นตลอดเลยแหละ
อ๋อมีความสุข
เลี้ยงมากี่ตัวกี่ลูกก็ไม่รู้แต่ทุกครั้งที่ออกลูกครั้งนึงมันรู้สึกมันติดเยอะ
ได้เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่บ่ครับ
ว้าย ไหวแล้วพี่น้อง ที่เหม็นเลย
ครับเพิ่นมาแต่เชียงรายครับมาได้แฟนอยู่ทางนี้ ได้เว้าภาษาถิ่นท้องถิ่นบ่ครับคล้ายๆกันกับอุบลบ่ครับเชียงรายคล้ายๆกันบ่ครับ ภาษาถิ่น
มันก็มีหลายคำที่มันคล้ายๆกัน
แต่ว่าคล้ายๆกัน
คำว่าอ้ายนะ
เนี่ยครับ
คำว่าอ้าย
อ้าย
พี่นะ
อ้ายคือกัน
ครับ
โอ้จะอี้นี่พวกนี้ยังนี่ครับ
จะอี้ก็นั่นแหละครับภาคเหนือแหละครับ
แปลว่าหยังครับ
มันเป็นคล้ายๆ <coughs> จะอี้จะอี้เหรอ เฮ้ยเราก็ไม่รู้ดิเพราะว่าได้อยู่นานแล้วนะ
โอ้ผมเห็นเขาบอกผม
ผมก็ออกมาจากเชียงรายตั้งอายุ9 ขวบแล้ว
โอ้
ผมไปเรียนที่อื่น ไปเรียนภาคกลางนู่น
เรียนภาคกลาง
ก็จบก็มาทำงานที่ปทุม
จักกิโลครับจากอุบลไปนี่ครับ
ไปไหน
ไปเชียงราย
โอ้โห
ขี่มอไซค์ไปได้บ่
โอ้ย
จักชั่วโมงครับ
เอาง่ายๆอ่ะ
จักมื้อ
มาอยู่คนละทิศของประเทศอ่ะ คุณแค่น่าจะคุณมาจากปทุมถึงอุบลนี่ก็ประมาณ800 กิโลนะ
โอ้
แล้วคุณคิดว่าจากอุบลไปเชียงรายประมาณเท่าไหร่
ซอ มีบ่ว่าคนขี่มอไซค์ไปนี่
บ่มี
เมื่อยแท้เดะ
ตาย
รถติดเครื่องใหม่ เนาะ
ผม
ไกล
ต้องจอดพักบ่อยแท้เดะ
ไม่รู้ว่าผมก็ไม่เคย ลองจากอุบลไปเชียงรายสักที
<laughs>
ยังมีโอกาสได้กลับเลยครับเนี่ยเลี้ยงวัวเนี่ย เวลาอยู่กับมัน แต่ว่าถ้าคนไม่ชอบก็อย่าฝืนเลย
เอา ถ้าบ่มักก็อย่าฝืนว่าซั่น
ครับอย่าฝืนอย่าคิดว่า
ราคาก็บ่ดี
เห็นเขาเลี้ยงได้ราคาดีก็เลี้ยงตามเขา มันต้องอดทนนะครับ ต้องอาศัยความอดทนและความชอบ
ครับ
มีเวลากลับบ้านอยู่กลับบ้านหมดจังไง
โอ้ยตั้งแต่มาเลี้ยงวัวนี่ ไปแค่เด็กอำเภอนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลยนี่
ยังบ่ได้ไปบ่ครับยาก
ยาก
ซำว่า
เพราะว่า
1 2
แฟนก็ไปทำงาน
7ตัว
แม่ยายก็เลี้ยงลูกอยู่ ก็เลย
แฟนทำงานหยังครับ
เนี่ยครับโลตัสเดชอุดมเนี่ยครับ
อ๋อ
แบ่งหน้าที่กัน
ก็เลย ไม่มีเวลาเลยฮะพี่น้อง
ตัวนี้เราเอาไว้เฮ็ดหยังครับเรา
เที่ยว
ถักอู่บ่นี่
ฟาง
เอาไว้ ถัก
เอาไว้ มันก็ได้หลายอย่างอยู่นะ
มัด ประโยชน์หลายเลยนี่มันมัดแน่นแท้เดะ
มันอยู่ได้เป็นปีนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
ผมเห็นเขาถักอู่นะครับ
เนี่ยได้เป็นปีนะนี่ ผมใส่ไว้ในห้องน้ำนะ3 ปีแล้วยังไม่เป็นไรเลย
เขาเฮ็ดอู่นะ ขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ